ครับ อันนี้เราก็มาไหว้พระใหญ่ก่อนจะกลับบ้านนะครับ ครับ เราจะมาไหว้ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ครับ เราก็ต้องมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับก่อนจะเดินทางนะครับ ครับ ครับวิวตรงนี้จะสวยงามมากๆเลยครับ เราจะมองเห็นทั่วเลยครับนู่นครับ มองเห็นทั่วเลยครับ นี่ครับวิวจุดสูงสุดครับของ เกาะนี้ครับอืมครับ นี่จะเป็น เดี๋ยวพ่อควานจะขึ้นไปไหว้พระใหญ่นะครับนี่ครับ นะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะขึ้น ไปไหว้ท่านก่อนนะครับก่อนจะกลับบ้านนะครับ นี่แต่เช้านะครับพ่อควานมาแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้จะเดินทางเร็วนะครับเดินเอาช้างขึ้นรถ เร็วนะครับเราก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ ที่เรา นี่ครับเดี๋ยวให้ดูวิว แถวนี้ครับ เป็นวิวสวยๆนะครับ เดี๋ยว พ่อควานจะขึ้นไปไหว้ท่านก่อนนะครับ ก็หลายขั้นนะครับตั้งแต่ลงไปนี่ครับหลายขั้นมาก ไหว้พระใหญ่ก่อนครับ นี้พวก ก่อนก็ลาเสร็จแล้วนะครับ ไปก็จะ กลับแล้วนะครับ ไหว้เสร็จแล้วนะครับ ไปพวกก่อนก็ จะเอาช้างขึ้นรถนะครับน้องทองเงินกับ น้องลักกี้นะครับ ไปพวกก่อนก็จะเอาช้างขึ้นรถนะครับ ครับ นี่จะสูงมากเลยครับนะครับมองไปข้างล่าง นู่นครับ มองเห็นทั่วเลยครับ ครับ มาลาบารมีพระใหญ่ครับ ที่ท่านช่วยปกป้องรักษาคุ้มครองลูกหลานมาเก้าปีนะครับ ที่ลูกหลานมาอยู่ที่นี่ครับ นี่ก็มาลาท่านนะครับกลับบ้านนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับนู่นมองลงไปเห็นทั่วเลยครับนู่นครับ เราก็ต้องมาลานะครับบารมีพระใหญ่นะครับ ให้ท่าน ช่วยคุ้มครองเวลาเราเดินทางให้ตลอดปลอดภัยจนไปถึงบ้านนะครับ ได้ตลอดปลอดภัยนะครับ เราก็ต้องมาไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับ เดี๋ยวก่อนจะให้ดูรอบๆก็ นี่ครับ ครับ นี่ครับ สาธุสาธุเด้อให้ลูกให้หลานเดินทางกลับบ้านนะครับให้เอาน้องทองเงิน กลับบ้านก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยด้วยเถิดขอให้กลับถึงสุรินทร์ แบบปลอดภัยสาธุสาธุสาธุที่ ช่วยปกป้องรักษาลูกหลานนะครับ ลูกช้างทั้งเก้าปีนะครับ ลูกหลานก็มาอยู่นี่ก็เก้าปีแล้วนะครับขอขอกราบ บารมีหลวง พระใหญ่นะครับ บารมีพระใหญ่นะครับ ขอมาลาท่านนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ